ค่ะ ตอนนี้นะคะนางแบบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ กลุ่มที่ 1 ผลิตภัณฑ์มินิเคบับค่ะ กลุ่มที่ 2 ผลิตภัณฑ์ไก่ย่างไลฟ์สไตล์ กลุ่มที่ 3 ผลิตภัณฑ์ Breakfast for You กลุ่มที่ 4 ผลิตภัณฑ์ยำเกี๊ยวดิสโก้ กลุ่มที่ 5 ผลิตภัณฑ์ปาร์ตี้ลุยสวน กลุ่มที่ 7 ผลิตภัณฑ์โดนัทแฟนซี กลุ่มที่ 8 ผลิตภัณฑ์แฟนซีโพสโฮเดอร์ กลุ่มที่ 9 ผลิตภัณฑ์ Original Coffee กลุ่มที่ 10 ผลิตภัณฑ์ Miller Art
กลุ่มที่ 11 นะคะ ผลิตภัณฑ์ปันปันวินกิ้น กลุ่มที่ 12 ผลิตภัณฑ์หมี่กะทิ กลุ่มที่ 13 ผลิตภัณฑ์แซนด์วิชอบร้อน กลุ่มที่ 14 ผลิตภัณฑ์สาคูแคนตาลูป กลุ่มที่ 15 ผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบปากหม้อ กลุ่มที่ 16 บริการ Meeting Cafe Shop กลุ่มที่ 17 ผลิตภัณฑ์ Sugar Cane Juice กลุ่มที่ 18 ผลิตภัณฑ์ Fruity Punch กลุ่มที่ 19 เครื่องดื่มน้ำปั่นสมูทตี้ กลุ่มที่ 20 ผลิตภัณฑ์ของที่ระลึก 30 ปี E-Tech
กลุ่มที่ 21 ขนมจีนทรงเครื่อง กลุ่มที่ 22 เครื่องดื่มน้ำมะพร้าวนมสด กลุ่มที่ 23 ผลิตภัณฑ์เกตตี้เอก กลุ่มที่ 24 ผลิตภัณฑ์ลาบลังนก กลุ่มที่ 25 ผลิตภัณฑ์ Knitting Handmade กลุ่มที่ 26 เครื่องดื่มฮันนี่ฟุตตี้ กลุ่มที่ 27 เครื่องดื่มอิตาเลียนโซดา กลุ่มที่ 28 ยำสปาเกตตี้ กลุ่มที่ 29 บริการจัดแต่งทรงผม E.TECH Salon
กลุ่มที่ 31 คอนแทคเลนส์ กลุ่มที่ 32 ผลิตภัณฑ์พวงกุญแจไม้หรรษา กลุ่มที่ 33 ผลิตภัณฑ์กระเพาะปลาฮ่องเต้ กลุ่มที่ 34 ผลิตภัณฑ์ดอกไม้และต้นไม้ทีโกด กลุ่มที่ 35 ผลิตภัณฑ์ขนมปังโคเบต กลุ่มที่ 36 ผลิตภัณฑ์พิซซ่าญี่ปุ่น กลุ่มที่ 37 ผลิตภัณฑ์ตัวอักษรเลเทอร์เนม กลุ่มที่ 38 ผลิตภัณฑ์พวงกุญแจเม็ดบีดดีไซน์ กลุ่มที่ 39 ผลิตภัณฑ์เสริมความงาม Beautiful Shop และกลุ่มที่ 40 ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเน้นนม ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะ ทั้งหมด 40 ผลิตภัณฑ์ ถ้าอยากถ่ายรูปหรือว่าอยาก พูดคุยนะคะ เชิญด้านที่บูธด้านซ้ายมือได้เลยนะคะกับ
ค่ะสำหรับของที่อยู่ในงานนี้นะคะ สามารถซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือจะซื้อไปเป็นของขวัญวันเกิดของกำนันต่างๆ ก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับ ช่วงบ่ายนี้ก็จบเท่านี้นะคะ เราสองคนขอลาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ